ผมภูผาครับนพวิทย์ไทยแท้ครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วยครับ แต่ก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงาน เพื่อเป็นที่พึ่งพาให้กับพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณครับ
ทั้งผมในฐานะ ผู้อำนวยการเลือกตั้ง ของพรรคเพื่อไทย และผม ได้เคยประกาศไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับว่า ทางพรรคเพื่อไทยนั้นเราตั้งเป้าหมาย ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมาถึงนี้ จำนวน สองร้อย คน นะครับ เราได้เปิดตัวไปแล้ว หนึ่งร้อย แปดสิบสาม คนนะครับ วันนี้เพื่อเติมเต็มเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ผมได้ตั้งไว้ จึงได้มีการเปิดตัวผู้สมัครอีก ยี่สิบสอง ท่านนะครับ ซึ่ง ท่านสื่อมวลชนก็คงจะเห็นว่าทางผู้สมัครของ อ่าทางเรานั้นเราได้มีการผ่านการคัดเลือกมาอย่างดี หน้าตาแต่ละคนนะครับ มีความผ่องใสนะครับ มีราศีจับนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า มีความตั้งใจที่อยากจะนำนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่ในอดีตนั้นได้ประสบความสำเร็จ ต่อเนื่องกันมาตลอด ดังนั้นผมจึงมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ จะได้รับการตอบสนอง จาก พี่น้องประชาชน และส่วนสำคัญที่สุดครับก็คือ ผู้สมัครทุกท่านจะต้องลงพื้นที่ ทำงานหนัก เอา นโยบาย ของเรา ของพรรคเราลงไป ให้ประชาชน ในแต่ละพื้นที่ซึ่งทั้งหมด สิบสอง จังหวัดนะครับ เพื่อจะให้ทราบถึงว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้ว เราจะสามารถตอบสนองสิ่งต่างๆ ให้กับทางประชาชนได้อย่างไร มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดนิดหนึ่ง คือผมก็อยู่กับการเมืองมานานพอสมควรนะครับ แต่ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ มี หัวหน้าพรรคพรรคหนึ่ง บอกว่า เรื่องของ ในช่วงนี้จะมีการย้ายพรรคกันมาก บอกเป็นเรื่องปกติในการย้ายพรรคในทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ที่ผมเห็นว่ามันไม่ปกตินะครับ ก็เพราะว่าที่ผ่านๆมา การย้ายพรรคนั้น เป็นการเกิดจากเห็นว่ากระแสพรรค ไม่ดีหรืออย่างไรก็พยายามจะหา แต่ในครั้งนี้นะครับ มีการเสนอตัวเลขนะครับ มาให้กับทาง ทางสสพรรคของเราอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งทาง ก็มีบางท่านนะครับ ที่หวั่นไหว แล้วก็มีการย้ายพรรคไป ส่วนที่เหลืออยู่ เขาจึงเชื่อมั่นนะครับว่ากระแสพรรคเราดีเพราะ บางท่านนั้นลงไปในพื้นที่ แล้วก็ได้รับเสียงสะท้อนจากประชาชนว่าถ้าย้ายพรรค เขาไม่เลือกแน่ ดังนั้นผมคิดว่า การเมืองที่เราไปสู่ ลักษณะที่ว่าต้องใช้เงินใช้ทอง ซื้อเสียงอันนี้ซื้อตัวสสกันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็หวังว่า ทางด้านของสส ที่อยู่กับเรา ผมเชื่อมั่นว่าเราจะชนะและส่วนที่เคยย้ายไปในอดีตก็เคย มีเรื่องที่ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพอย้ายไปจากพรรคเรา ก็มีการสอบตกไปหลายท่าน